เมื่อวาน สวดเรื่องของมรรคแปด พอไปดูใน พระสูตรอย่างเช่นสัมมาทิฏฐิสูตรอย่างเงี้ย ก็จะเห็นว่า มรรคแปด นะมรรคแปดนี่เป็นทางสายเดียวนะ แต่ว่ามีองค์ประกอบอยู่8อย่าง นะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เพราะสัมมาทิฏฐิ เป็นเหตุ นะจึงทำให้สัมมาสังกัปปะ พอเหมาะพอดีของเขานะ สัมมาสังกัปปะเป็นเหตุก็ทำให้สัมมา วาจา พอเหมาะพอดีพอสัมมาวาจาพอพอดีก็ทำให้สัมมากัมมันตะนะพอเหมาะ นะสัมมากัมมันตะเป็นเหตุก็ทำให้ สัมมาชีวะเนี่ยพอเหมาะอย่างนี้นะ สัมมาชีวะพอเหมาะก็ทำให้สัมมาวายามะ พอเหมาะ นะสัมมาวายามะเป็นเหตุก็ทำให้ สัมมาสติเนี่ยพอเหมาะนะ สัมมาสติพอเหมาะทำให้สัมมาสมาธิพอเหมาะ พอดีของเขา นะเกื้อกูลกันอยู่อย่างนี้ไม่ได้แยกจากกันนะมรรคแปด นะ มันพอเหมาะพอดียังไง เมื่อมีสัมมาทิฏฐิก็คือ มีความเห็นที่ถูกต้องนะหรือมีความเข้าใจที่ถูกต้อง ว่าแท้จริงแล้วทุกข์คืออะไร นะ ความทุกข์นั้นเป็นผลของการยึดถือ นะว่ามีตัวกูของกู นะหรือที่เรียกว่าอุปทานขันธ์ นะเพราะเวลาพระเจ้าตรัสถึงเรื่องของขันธ์ห้า จะสรุปลงไปที่อุปทานขันธ์ทุกครั้งนะ อย่างเช่นเวลาให้ดูขันธ์ห้าเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะพูดง่ายๆก็คือ ในขณะที่รู้เรื่องของกายภาพ นะเวลาเราเข้าไปดูกายภาพทั้งหมดเนี่ยนะทั้งที่ เห็นได้ด้วยตาทั้งที่ สัมผัสได้ด้วยหู นะรู้ได้ด้วยกลิ่นอย่างเงี้ยนะ รู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงได้อย่างเงี้ยนะ หรือรู้สึกถึงรสได้ด้วยตัวชิวหาประสาทตัวลิ้นเนี่ยนะเพราะเวลาเราพูดถึงรูปขันธ์อย่าไปนึกถึงไอ้สิ่งที่ตามองเห็นอย่างเดียวนะบางอย่าง รู้ได้ด้วยใจด้วยซ้ำไปอย่างเช่นตัวอาโปธาตุอย่างนี้เป็นต้น นะหรืออาการที่ มันเคลื่อนไหวอย่างเช่น นะตัวกายวิญญัตวจีวิญญัตก็คืออาการเคลื่อนไหวของกายอาการเคลื่อนไหวของ วาจาเวลาจะพูดเวลาจะร้องไห้เวลาจะหัวเราะ อะไรพวกนี้เป็นต้น นะ ก็อาศัยประสาทสัมผัส ทั้ง5ด้วยอาศัยใจด้วยที่จะเข้าไปรู้เรื่องของรูปขันธ์ทั้งหมด นะเพราะว่ารูปขันธ์นั้นมุ่งไปที่ตัว สสารพลังงานทั้งหมดเลย นะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของสสารอย่างเดียวนะพลังงานด้วยนะอย่างเช่นคลื่นเสียง นะกลิ่นอะไรพวกนี้นะล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของพลังงาน นะเราไม่สามารถที่จะเอามือไปจับได้พูดง่ายๆนะ ส่วนในตัวเวทนาขันธ์ก็คือความรู้สึก สุขทุกข์แล้วก็ไม่ใช่ทั้งสุขไม่ใช่ทั้งทุกข์ที่เรามักจะเรียกกันว่าเฉยๆนะหรืออุเบกขานะ บางทีเวลาเรามาใช้เงี้ยกลายเป็นเรื่องของงานทับซ้อนกับสภาวะอื่น นะโดยเฉพาะสภาวะที่จิตเป็นกลางต่ออารมณ์ ซึ่งไม่ใช่อุเบกขาเวทนานะ อุเบกขาเวทนาคืออาการที่จิตไม่สุขไม่ทุกข์แค่นั้นเอง นะ ตัวสัญญาขันธ์ก็คือตัวจำได้กับตัวหมายรู้จำได้คือจำสิ่งที่เป็นอดีตได้ หมายรู้คือ นะ หมายรู้ในอนาคตแค่นั้นเอง นะจำอดีตหมายรู้ในอนาคตนะอันนี้คือตัวสัญญาขันธ์ ที่เขาทำงานโดยการเทียบเคียงกับอารมณ์ เก่าๆก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ทั้งหลายที่เคย รับรู้มานะเคยสัมผัสถูกต้องเคยได้ยินได้ฟังมาอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะ ตัวสังขารขันธ์ก็คืออาการที่จิตปรุงแต่งเป็นกุศลมั่งอกุศลมั่ง นะเป็นบาปมั่งเป็นบุญมั่งเป็นดีมั่งเป็นชั่วมั่งนั่นแหละคือตัวสังขารขันธ์แล้วก็ตัววิญญาณขันธ์คืออาการที่ จิตเข้าไปรู้อารมณ์ต่างๆรู้ว่า กำลังเห็นกำลังได้ยินกำลังได้กลิ่นกำลังรู้รสกำลังสัมผัสถูกต้อง นะ กำลังนึกคิดต่างๆเนี่ยรู้อาการพวกนั้นอยู่เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าตัววิญญาณขันธ์ นะทีนี้พอตัดถึงเรื่องของขันธ์ก็แปลว่ามันมี ตัวอุปทานก็ไปยึดถืออยู่ว่าไอ้ขันธ์เหล่านี้เป็นเรา เรากำลังรู้เรากำลังสุขเรากำลังทุกข์อะไรก็แล้วแต่ เรากำลังเดินเรากำลังนั่งนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีความรู้สึกมีเรากำลังเป็นอะไรอยู่นั่นแหละคือ อาการของอุปทานขันธ์หรืออาการ ที่เรียกกันง่ายๆว่าความรู้สึกว่ามีตัวกูของกูอยู่ ในขณะนั้นๆนะแต่นี้พอ นะ รู้ว่า ทุกข์เหล่านี้เป็นผลของการยึดถือในขันธ์อย่างเงี้ยนะมันก็จะไปค้นหาสาเหตุแห่งทุกข์ก็คือตัว ตัณหา อาการที่จิตเข้าไป ยึดเกาะอยู่ตัณหากับอุปทาน มีองค์ธรรมอย่างเดียวกันก็คือโลภะเจตสิกนะ เป็นตัวโลภะเหมือนกัน นะ โลภะคือไอ้ตัวอยากได้นี่แหละนะ พอตัณหาเราแปลว่าทยานอยากอุปทานแปลว่ายึดถืออย่างนี้ นะ ยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้ตอนที่เรา นะมักจะได้ยินคำแปลอย่างนี้อยู่เสมอ นะ แล้วก็ พอมันเข้าไปเห็นแล้วว่าอ๋อทุกข์ มันเกิดจากเพราะ มีตัวตัณหาเข้าไปทำงานอยู่นี่เอง พอรู้ทันตัวตัณหา อาการรู้ทันเหล่านั้นคือมรรคเห็นไหม นะผลก็คือตัวนิโรธก็คืออาการดับทุกข์เกิดตามมา นี่ตอนอันนี้ก็เรียกว่าตัวสัมมาทิฏฐิ พอมันสมบูรณ์พอมันเป็นเหตุเป็นผลของมันชัดเจนอย่างนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยนะ มีความเห็นที่มันถูกต้องมีความเข้าใจต่อชีวิตอย่างถูกต้องแล้วเนี่ย นะเวลาจะคิดอะไรแต่นี้มันจะไม่คิดเพื่อที่จะ เป็นไปเพื่อการปรุงแต่งให้เกิดตัวตน นะมันจึงพอเหมาะขึ้นมานะ มันคิดเรื่องอะไรล่ะความคิดที่เป็นตัวสัมมาสังกัปปะคือความคิดที่จะออกจากกาม ออกจากกามคือออกจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าใคร่น่าพอใจทั้งหลายนี่ นะ เคยติดกับอาหารอร่อยอร่อยเคยติดกับ รสชาติแบบนี้เคยติดว่าจะต้องแต่งเนื้อแต่งตัวแบบนี้ นะจะต้องไฮโซแบบนี้จะต้อง อะไรก็แล้วแต่ที่คิดว่าถ้าขาดมันแล้วฉันจะตายเนี่ยนะ ขาดมันแล้วฉันอยู่ไม่ได้เนี่ยก็จะรู้ว่าอ๋อไม่มีมันก็อยู่ได้ นะเพราะไอ้สิ่งที่แสวงหาอยู่นั่นเพื่อมาสนองตัวกูของกูทั้งนั้นเลยนะ มันเลยมีความคิดที่จะออกจากกามนะเนกขัมมะสังกัปปะเนี่ยนะ ตอนนี้พอมีความเห็นที่ถูกต้องเป็นเหตุแล้วมันก็รู้แล้วว่าไม่มีใครที่เราควรจะโกรธที่เราควรจะเกลียด นะมีแต่สัตว์โลกทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ที่ควรจะมีความสงสารมีความกรุณาต่อกันทั้งนั้นเลยก็เกิด เป็นอวิหิงสาเป็นอพยาปาทะสังกัปปะเกิดขึ้นตามมานะความคิดที่จะไม่พยาบาทความคิดที่จะไม่เบียดเบียนใครเข้า ตามมาเป็นกระบวนการอยู่อย่างนี้อันนี้คือความพอเหมาะของมัน นะแต่นี้พอมีตัวสัมมาสังกัปปะ เป็นเหตุ นะก็ก่อให้เกิดสัมมาวาจาตามมานะ จะพูดจะจาอะไรก็ไม่เป็นไปเพื่อการโกหกหลอกลวงใคร นะ ไม่พูดส่อเสียดยุแยงทะเลาะให้เกิดความทะเลาะเบาะแว้ง นะ ไม่พูดหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ ตามมาเพราะเห็นแล้วว่า นะแท้ที่จริงแล้วความทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้น นะมันเกิดจากความยึดถือมันไม่ได้เกิดจากเพราะคนโน้นคนนี้มาทำให้ทุกข์ นะแต่นี้เราสังเกตดูสังคมเราตอนนี้เลยมันทะเลาะเบาะแว้งกันมาก นะวัคซีนไม่มารัฐบาลก็โดนด่า นะสมควรจะโดนด่าไหมถ้ามองด้วยเหตุด้วยผลก็สมควรจะโดนด่าอยู่หรอกตอนนี้แต่ว่า นะต่อให้รัฐบาลเก่งขนาดไหนก็ คงจะได้อย่างเงี้ยนะฮะโรคระบาดมันก็ระบาดมันไม่ได้สนใจรัฐบาลหรอกนะไม่ได้สนใจว่าจะมีใครด่าไม่ด่า นะฮะ อันนี้เป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนี้แต่นี่โรคระบาดก็ไม่ใช่เหตุที่แท้จริงด้วยนะเหตุที่แท้จริงก็คืออาการที่จิตเขายึดถือนี่ตัวกูของกูมันต้องได้กลัวโรคระบาดกลัวความลำบากกลัวจะอดอยาก นะมันไม่ได้รับความสะดวกสบายเหมือนเมื่อก่อนมันอยากจะไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้ไปเที่ยวอยากจะไปกินร้านไหนก็ไปไม่ได้ นะเกิดความอึดอัดขัดเคืองขึ้นมาอย่างเงี้ยนะก็ก่อให้เกิดตัวมิจฉาวาจา ตามมาเนี่ย นะด่าไปเพื่อระบายความเครียดของตัวเองนะความทุกข์ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ นะไม่ได้หายไปไหน ซึ่งต่อให้ไม่มีโรคระบาดมันก็ยังมีทุกข์โน่นทุกข์นี้ตามมาอยู่ดีชีวิตเป็นอย่างนั้น นะอันนี้เพราะความไม่เข้าใจก็เคยเกิดมิจฉาวาจา นี่ถ้าสัมมาวาจามันเกิดขึ้นพอเหมาะพอดีแล้วก็จะเป็นเหตุให้สัมมา กัมมันตะคือการกระทำที่ถูกต้องนะเวลาเรา สวดมนต์แปลกันนะท่านมักจะแปลไว้ว่าการทำงานทำการงานที่ถูกต้อง นะพอไปดูเนื้อหาเอ๊ะมันไปทำงานตรงไหน นะปาณาติปาตาเวรมณีอย่างเงี้ยไปทำงานอะไรเนี่ยเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์พูดผิดในกามที่จริงแล้วถ้าจะแปลตัวหมายตรงๆของเขาคือการกระทำที่ถูกต้อง นะการกระทำทุกการกระทำที่ไม่เป็นไปเพื่อการทำลายชีวิตผู้อื่นเขา ไม่โกหกหลอกลวงใครเขาแล้วก็ไม่ไปแย่งชิงของรักของหวงของใครเขานะกาเมสมิจฉาจาร นะ ไม่แย่งชิงบุคคลนั้นเป็นที่รัก เพื่อเอามาเป็นของตนเองนี่เป็นต้น นะ นี่ก็กลายเป็นตัวสัมมากัมมันตะ ทีนี้พอมีสัมมาวาจามีสัมมากัมมันตะที่มันพอเหมาะพอดีของมันอย่างนั้นแล้วก็เป็นเหตุให้สัมมาชีวะ เวลาจะประกอบอาชีพอะไรก็ไม่เป็นไปเพื่อการเบียดเบียนตนเองไม่เป็นไปเพื่อการเบียดเบียนผู้อื่นก็กลายเป็นสัมมาชีวะขึ้นมา ที่เราเรียกกันว่าไม่ประกอบอาชีพทุจริตนั่นเองนะ อันนี้คือเรื่องที่ ไปสังเกตดูตัวเองนะ ทีนี้ พอตัว สัมมา อาชีวะ พอเหมาะพอดีของมันแล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สัมมาวายามะเวลาเราจะเพียร อะไรขึ้นมาความเพียรนั้นก็เป็นไป นะเพื่อก่อให้เกิด ความประโยชน์และความสุขตามมานะให้สังเกตดูแล้วกันพระเจ้าจึงเน้นว่า นะมีความเพียรที่จะยัง กุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นนะ กุศลไหนที่ยังที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เจริญงอกงามไพบูลย์ สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยนะอกุศลไหนที่ยังไม่เกิดก็ระมัดระวังไม่ให้มันเกิด นะอันไหนเกิดแล้ว ก็พยายามทำลายมันละมันเสีย นะเป็นความเพียรภายในทั้งหมดเลยนะเพราะอะไรเพราะรู้ดีว่า ที่ขยันข้างนอกทำมาหากินเอาเป็นเอาตายอยู่นั่น นะ มันเป็นไปเพื่อการสนองอัตตาตัวตนนั้นเลยมันไม่ได้เป็นไปเพื่อ ประโยชน์และความสุขที่แท้จริงแต่นี้พอเข้าใจแล้วว่า นะ อะไรคือทุกข์อะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์แต่มาสัมมาทิฏฐิเป็นต้นมาเนี่ย นะ มันก็ก่อให้เกิดความคิดถูกต้องแล้วก็มีศีลที่ถูกต้องเห็นไหมสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะ นะมันก็เลยก่อให้เกิดตัวสัมมาวายามะที่ถูกต้องตามมานะทีนี้พอมีความเพียรที่ถูกต้องนะความเพียรที่จะยัง ที่จะเจริญกุศลความเพียรที่จะละกุศลเนี่ยนะก็กลายเป็นว่าตัวสติที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่สติแบบโลกโลกละสติที่จะระมัดระวังใจตัวเอง นะไม่ให้มันก่ออกุศลขึ้นมาอย่างนี้นะก็เลยกลายเป็นการเฝ้าระมัดระวัง นะ ระลึกรู้ที่กายเวทนาจิตธรรม เป็นประจำสม่ำเสมอไอ้ที่ระลึกรู้เพื่ออะไรก็เพื่อไม่ให้อกุศลมันเกิดนะ ตัวสติสัมปชัญญะ ที่เป็นกุศล อยู่นั้นเมื่อระลึกรู้อยู่บ่อยๆนะอกุศลก็เกิดไม่ได้อันนี้เป็นธรรมชาติอยู่อย่างนี้ นะทีนี้พอสัมมาสติมันเป็นเหตุ ก็ก่อให้เกิดสัมมาสมาธิ นะไม่ใช่มิจฉาสมาธิถ้าเราไปดูในพระสูตรจริงๆเนี่ยท่านไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องของสมาธินะ ทีนี้พอมีสัมมาสมาธิเนี่ยก็คือมีฌานเกิดขึ้นจริงๆไม่ใช่สมาธิ หัวตอ นะไม่ใช่สมาธิ ที่เป็นมิจฉาสมาธิที่จิตตั้งมั่นดีแล้วก็ไปเที่ยว นะเสกคาถาคนนู้นคนนี้เขาลำบากเดือดร้อนไปเที่ยวเสกตะปูเข้าท้องคนอื่นอะไรอย่างที่เราเคยได้ยินได้ฟังมามันจะมีจริงหรือไม่มีจริงก็ไม่ได้สำคัญ นะหรือแม้กระทั่งสมาธิอย่างอื่นนะบางคน นะมีจิตที่ แข็งจนกระทั่งบังคับใจคนอื่นเขาได้ให้อยู่ในอำนาจของตนได้อย่างเงี้ยนะเพื่อหวังประโยชน์อะไรอย่างอื่นอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เป็นมิจฉาสมาธินะ เพราะฉะนั้นพอสัมมาสมาธิเกิดขึ้นก็เป็นเหตุให้อะไร ก็เป็นเหตุให้สัมมาญาณะ นะคือความรู้ที่ถูกต้องเกิดขึ้น นะ ถ้าเราไปดูในหลักธรรมก็เขาเรียกว่าสัมมัตต10อย่างนะ ก็คือทำให้ ความรู้ที่ถูกต้องเกิดขึ้น นะ ตัวปัญญาจริงๆนะ มันควรจะต้องรู้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่นี้ปัญญาของเราส่วนมากก็เป็นปัญญาที่รู้แบบโลกโลกนะ รู้เพื่อที่จะ แสวงหาความสะดวกสบายกับชีวิตตัวเองรู้เพื่อที่จะเอาชนะคนอื่น รู้ที่จะเปลี่ยนโลกอะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดกันอยู่ตอนนี้นะเด็กรุ่นใหม่เขาคิดกันอย่างนั้น นะ นะรู้เพื่อที่จะได้ร่ำรวยกับชาวบ้านเขาเงี้ยนะความรู้เหล่านั้นเป็นมิจฉาญาณะ นะความรู้ที่จะดับทุกข์ให้กับตัวเองนะจึงจะเป็นสัมมาญาณะ นี่พอมันรู้ถูกต้องขึ้นมาก็มีเกิดสัมมาวิมุตติตามมานะสัมมาวิมุตติคือความหลุดพ้นที่ถูกต้อง นะของพวกเรานี่มันหลุดพ้นอย่างหนึ่งแล้วก็วิ่งไปยึดถืออีกอย่างหนึ่งอยู่ตลอดเวลาไปสังเกตนะ เช่นหลุดพ้นจากความยากจนมันก็ไปทุกข์เรื่องอื่นแทนนะทุกข์เพราะสมบัติที่ตนหามาได้นั่นแหละ นะ หลุดพ้นจากอย่างหนึ่งก็วิ่งก็ไปยึดถืออีกอย่างหนึ่งอยู่เงี้ยอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเป็นตัวสัมมาวิมุตติคือมันหลุดพ้นหมดทุกอย่าง นะหลุดพ้นจากความยึดถือทั้งปวงเพราะมันเห็นแล้วว่ามันไม่ได้มีตัวตนอะไรอยู่ที่ไหน นะ อันนี้คือตัว สัมมาทิฏฐิเป็นตัวหัวกระบวน นะเหมือนหัวรถจักรที่นำให้ ตู้ รถไฟ อื่นๆเนี่ยมันห้อยวิ่งตามมาได้เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น นะเป็นกระบวนอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นตัวมรรคแปด นะจึงเป็น เรื่องเดียวกันนะอย่าไปแยกออกจากกัน แต่ว่าเวลาเราฝึกเรื่องของมรรคเนี่ยมีโอกาสที่จะทำแบบไหนก็ลงมือทำอย่างเช่น นะตอนนี้ต้องพูดคุยคนอื่นมีโอกาสที่จะนะไม่ไปโกหกหลอกลวงไม่ไป พูดเท็จพูดหยาบอะไรกับเขาเนี่ยก็สมควรทำก็ควรทำไม่ไปนินทาว่าร้ายใครเขาเนี่ย นะก็อย่าไปทำ นะมีโอกาสที่จะทำดีเพื่อจะช่วยเหลือคนอื่นอะไรก็ลงมือทำแค่นั้นเอง ล้วนแล้วแต่เป็นการฝึกมรรคทั้งนั้นเลย ในขณะเดียวกันก็ให้รู้ด้วยว่าทุกการกระทำไม่ใช่เป็นไปเพื่อการสนองอัตตาตัวตน นะคนส่วนมากเราไปดูแต่แม้จะทำบุญก็ยังเป็นไปเพื่อการสนองอัตตาตัวตนทั้งนั้นเลย นะอย่างน้อยก็มีความรู้สึกภูมิใจในตัวเองว่าฉันทำดีนะเนี่ย ฉันเป็นคนดีคนหนึ่งนะเนี่ยฉันทำประโยชน์เพื่อสังคมอยู่นะเนี่ย ไอ้ที่ฉันทำมันกลายเป็นว่าทำเพื่อสนองอัตตาตัวตนทั้งนั้น ทำแล้วมันไม่ได้วางจริงๆนะไม่ได้เป็นไปเพื่อการปล่อยวาง แต่ว่ายิ่งทำยิ่งยึดถือเงี้ยนะ เอ๊ะฉันก็ทำดีแล้วนะทำไมยังมาว่าฉันอีกทำไมมานินทาฉันอีกเนี่ยก็กลายเป็นว่า ยิ่งทำก็ยิ่งทุกข์แค่นั้นเอง นะทีนี้ถ้าเราทำอย่างถูกต้องแล้วเนี่ย ทุกการกระทำนะทุกการกระทำทุกการพูดทุกการคิด นะก็กลายเป็นเรื่องที่มันเป็นไปเพื่อ ทำให้ไป ละความรู้สึกว่ามีตัวมีตนความรู้สึกว่ามีตัวกูของกูออกไปจากชีวิตทั้งหมดนะอันนี้เป็นเรื่องที่ควรจะต้อง ทำอย่างถูกต้องไม่งั้นเราจะกลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมเราทำความดีแล้วก็ยัง มีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นเลยแล้วก็ต้องคำนึงถึงด้วยว่า ความดีที่ทำนั้นไม่ได้เป็นไปเพื่อที่ให้ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย นะ มันถึงจะทำดีขนาดไหนก็แก่ก็เจ็บก็ตายอยู่วันยังค่ำเพราะอะไรเพราะว่าธรรมชาติของกายของใจมันเป็นอย่างนั้น นะมันเป็นไปเพื่อความเสื่อมอยู่โดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว นะเป็นไปเพื่อความเปลี่ยนแปลงว่าเวลาเราก็ตกอยู่ในความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วตามกฎของไตรลักษณ์ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยนะ มันจะไปวิ่งหนีกฎธรรมชาติอย่างนี้ไม่ได้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราทำความดีอะไรก็ตามทำบุญอะไรก็ตาม ให้มันเป็นไปเพื่อที่จะได้รวยๆนะฉันจะได้ไม่เป็นโรคเป็นภัยอะไรเงี้ย นะถ้าเราไปยึดถืออย่างนี้เอาไว้นะก็จะกลายเป็นว่าพอเจอภาวะอย่างนี้ขึ้นมาเพราะว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะว่า จะต้องสูญเสียพลัดพรากอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าความเสื่อมสลายตามธรรมชาติเราก็จะทุกข์โดยใช่เหตุ นะว่าธรรมชาติมันต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว นะมันทุกการกระทำที่เป็นความดีทั้งหลายเนี่ยมันต้องเป็นไปเพื่อการที่จะละความยึดถือ นะยิ่งทำจิตยิ่งเป็นกลางต่อความดีเหล่านั้นมากขึ้นอย่างเงี้ยนะ ยิ่งทำใจยิ่งสบายมากขึ้นเป็นอิสระมากขึ้น นั่นแปลว่าไอ้สิ่งที่เราทำนั้นมันถูกต้อง แต่ถ้ายิ่งทำก็ยิ่งยึด นะยิ่งมีคนยกย่องก็ยิ่งตัวฟูไปหมดใจฟูไปหมดนะเราเก่งเราดีอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นอย่างนี้ก็ยิ่งต่อไปเวลามีใครด่าใครว่าก็จะยิ่งทุกข์สาหัสสากรรจ์ นะอันนี้ก็ต้องทำให้มันถูก นะว่ามันก็ต้องเริ่มมาจากตัวสัมมาทิฏฐินั่นแหละเป็นเบื้องต้น นะทีนี้ถ้ามัน ความเห็นมันผิดมาตั้งแต่เบื้องต้นนะความเข้าใจในชีวิตแบบผิดๆมาตั้งแต่เบื้องต้น นะตัวที่เหลือทั้งหมดก็จะกลายเป็นมิจฉาไปทั้งหมดเลยพอเป็นมิจฉาทิฏฐิก็เป็นมิจฉาสังกัปปะ มิจฉาวาจามิจฉากัมมันตะมิจฉาอาชีวะมิจฉาวายามะมิจฉาสติมิจฉาสมาธิ มิจฉาญาณมิจฉาวิมุตตินะ ทั้ง10อย่าง ไล่มาเป็นกระบวนการอยู่อย่างนี้เลย เอ๊ะทำไมยิ่งทำก็ยิ่งทุกข์ นะเราก็เห็นคนที่มักจะบอกตัวเองว่าฉันก็ดีนะฉันนี่เสียสละเพื่อประเทศชาติเต็มที่แล้วเงี้ยมาด่าอะไรฉันนักหนาอะไรเงี้ย นั่นเพราะอะไรเพราะว่าไอ้ที่ทำอย่างนั้นทำเพื่ออัตตาตัวตนเพื่อชื่อเสียง เพื่อคะแนนเสียงอะไรก็แล้วแต่มันก็เลยมีแต่ความทุกข์ตามมานะแต่ถ้าเกิดว่าทำแล้วก็จบ ทำแล้วก็วางทำเต็มที่แต่ไม่ ยึดถือผลผลจะเป็นยังไงเรื่องของมันเราทำเหตุอย่างเต็มที่แล้ว นะแต่นี่ผลเนี่ยมันส่วนมากเรามักจะเอา ไปวางไว้ที่ปากชาวบ้านเขานะ เอาไปผูกไว้กับพฤติกรรมของคนอื่นเขา นะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ไปผูกไว้กับใครนะทำดีก็ถือว่าดีแล้วจบใครจะว่ายังไงก็เรื่องของมันใครจะตำหนิติติงยังไงก็ช่างมัน ใครจะเห็นไม่เห็นเรื่องของมันหน้าที่ของเราคือทำความดีถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่ได้เอาไปผูกไว้กับใครความทุกข์ก็เกิดไม่ได้แต่ถ้าไปผูกไว้กับใครความทุกข์ก็เกิดตามมานะเพราะฉะนั้นเรื่องของ สัมมาทิฏฐิจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะลองไปสำรวจตรวจสอบดูว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ยมันเป็น มีสัมมาทิฏฐิเป็นตัวนำอยู่หรือเปล่านะหรือทำด้วยมิจฉาทิฏฐิ นะ แม้จะเป็นการทำดีก็ตามนะต้องสังเกตดู นะอ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน